เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นคนเหล็กไททานิกแล้วมาถึงเรื่องนี้ครับ
เออ
คนอะไรทำงาน 20 ปีทำหนังเรื่องเดียว
เออ
เออเลิศ
20 ปี 5 ภาค
ใช่ไหมแล้ว
นี่เราได้เป็น
เออ
เราก็ตามดูทุกภาคเลยใช่ไหม
reference ในการทำงานเราไหม
คือผมชอบอวตารภาคแรกมากครับ
เออ
รู้สึกว่า ภาพและเสียง CG เนี่ย เรื่องหนึ่งนะ มันสุดยอดอยู่แล้วแต่เนื้อเรื่องเขาไม่เคยพลาดครับ
เออ
เออ
ตั้งแต่ภาคแรกภาค 2 นี่คือเนื้อเรื่องสนุกตลอดแล้ว
เออ
ค่ะ
มีคนบอกว่าภาคนี้มันกว่าเดิมเลยอยากดูมากๆครับ
เออ
วันนี้ก็เลยใส่ตุ้มหูมาเป็นชาวนาวี
เอออะไรเขาบอกอะไรก็ได้ฟ้าๆครับนี่เขาเปลี่ยนอยู่หลายรอบนะครับกว่าจะได้ชุดนี้มานะครับ
เออ เออ
ค้นตู้มานานเหมือนกันนะครับ
เออแล้วก็เพื่องานนี้เนาะ
อ๋อ
เพื่องานนี้ครับผมเนี่ยพยายามหา
ค่ะแต่ว่าพาก็ยังใหญ่เนาะ
แต่พระก็ยังใหญ่อยู่นะ
เราก็แอบ แต่ข้างในมันมีลูกปัดสีฟ้า
คิดมานานครับว่าจะใส่องค์ไหนดีครับ
อ๋อ
เออ
ถอดเสื้อเลยวันหลัง
ที่ ถอดเสื้อ
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรน่าดูเลยครับช่วงนี้
อ๋อเหรอ
ลองดูก่อนอย่าเพิ่งไปคิด
กินเยอะครับช่วงนี้ทำน้ำหนักครับ
อ่ะเอาเหรออ่ะก่อนไป
ใช่ครับ
อ่ะ
หนังเราฝากหนังนี้ก่อนเออ
ฝาก
ครับฝากอวตารด้วยนะครับ Fire and Ash นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ 17 ธันวาคมนี้ครับ
อ่ะ
หนุกแน่นอนครับ
เพิ่มน้ำหนักทำอะไรเอ่ย
อ๋อไม่ครับกินเยอะเฉยๆครับ
เอา
เอา
นึกว่าจะมีโปรเจกต์ถ่าย
นึกว่าจะมีโปรเจกต์อะไร
อ๋อถ่ายเสร็จไปแล้ว
อะไร
แล้วก็ไปกินเยอะเฉยๆครับ
เอาเจ็ดประจันบาน
อ๋อเจ็ดประจันบานนี่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
เริ่มยัง อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำน้ำหนักไม่ต้องอะไรครับ แค่วิ่งหนีระเบิดให้ทันก็พอฮะ
เออ เอ้ยเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
แปลว่าเขาไม่ได้ fix มาใช่ไหมว่าเราจะต้องฟิตหุ่นหรืออะไรเพื่อ
โชว์ซิกแพค
อ๋อช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องทำอีกโปรเจกต์หนึ่งพอดีครับ ก็เลยต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
อ่าก็เลย
อ๋อ
ก็
เหมาะกับบท
เลยเป็นเวลาที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีโชว์อะไรนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้มีโชว์อะไรครับ
อันนี้อุตส่าห์คาดหวังไม่
อ่ะ พูดถึงเจ็ดประจันบานเปิดตัวฮือฮา
คือฮาไหม
จ่าดับจำเปาะในเวอร์ชั่นนี้เป็นพี่เป้
ครับก็ เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ รู้สึกว่าสนุกผมทำงานสนุกมากครับ กับทีม Oliver Weaver แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับช่องเก่าอย่างช่อง
เออนานมากนะเป้
7 นะฮะ
กี่ปีอ่ะพี่เป้จำได้ไหม
8 ปีได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
7-8 ปี
นานกว่านั้นครับนานกว่า 7-8 ปีครับ ครับ
พอได้กลับมาอีกครั้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมก็ยังไม่ได้เจอกับทางช่องขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าได้เจอกับทีมงานที่มันก็ เขาอบอุ่นอ่ะเขามีความเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ได้ทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ แล้วก็ไม่ค่อยได้เหยียบเข้าไปในโลกนั้นบ่อยๆครับ
เออ
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับ ก็ด้วยความเป็นเจ็ดประจันบานภาคนี้มันไม่เหมือนเดิม แต่มันมีลักษณะบางอย่างที่มันยังเหมือนเดิมอยู่ คือความเฮฮาของมันครับ ความตลกความกวนของมันยังอยู่ครับ
เออ อย่างกับบทนี้ก็มันก็เป็นบทที่แบบหลายคนก็อยากจะรู้ว่าใครจะมาเล่นเพราะว่าทั้งสองเวอร์ชันที่เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นหนังมา
จะดับ พี่ออฟอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็เป็นพี่ออฟเลยแล้วก็
เป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละครช่อง 3ด้วยเอาเป็นพี่ออฟมาตลอดใช่ไหมฮะ
เป็นละครใช่เออ เออใช่
ก็เป็นเกียรติมากๆครับขออนุญาตพี่ออฟตรงนี้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ผมทำได้ดีหรือเปล่าเขายังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ว่าตอนทำตอนถ่ายก็สนุกมากเลยครับ
เออ แต่เราก็ตีความเป็นจ่าดับในยุคนี้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ ได้เป็นยุคนั้นเลยครับเป็นยุคปัจจุบันเป็นการต่อสู้กับกระบวนการที่เป็นในโลกปัจจุบัน
เออ
แล้วก็น้องๆอีก6คนที่เหลือก็เป็นตัวละครที่ใช้รหัสลับแบบเดิมแต่ว่าเป็นยุคปัจจุบันครับ
เออ เออแล้วทำงานกับน้อง
เขาเก่งกันมากเลยเนาะ
อ๋อเนาะ
เขาเก่งกันมากแล้วเขาก็ทำงานกันแบบรวดเร็วบทเป๊ะตลอดครับด้วยความที่เรามีเวลาถ่ายไม่ได้เยอะมากครับแล้วก็ทีมงานมันมีทั้งระเบิดมีทั้งบู๊คือจัดเต็มอะแต่ว่าเวลาน้อยเนี่ยทุกคนต้องค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กที่ดีครับซึ่งน้องๆทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
เออ
แต่พี่เป้ต้องไปเรียนรู้แบบรู้จักน้องๆก่อนไหมคะเพราะเขา
มีครับ
เขาก็ใหม่อยู่เหมือนกัน
มีนั่งคุยกันฮะมีเขามีเวิร์กช็อปแต่ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปการแสดงแล้วน้องๆเขาเก่งกันอยู่แล้วเราแค่รู้ว่าเฮ้ยใครเป็นยังไงตอนหลังเราก็เริ่มไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกันหลายๆวันมันก็เริ่มซี้กันไปเองครับ
แต่หลายคนยกให้เป้เป็นครูนะ
ครูเรื่องอะไรฮะ
ติดตามผลงาน
อ๋อ
หนังเหนืออะไรเราเยอะแยะ
ผม ว่าผมสอนใครไม่ได้ครับผมสอนไปแล้วออกทะเลหมดครับแต่ว่าถ้าผลงานเขาได้ดูก็เป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับ
เออ ไม่แต่ในหนังเราก็เป็นที่พึ่งพาของน้องได้ไหมเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่เป้ก็อยู่ในวงการมาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างงี้
พี่เป้ ก็ยากอยู่ครับยากอยู่อยากจะให้เขาพึ่งพาแต่ว่าผมก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ
อ๋อเหรอ เออ
แต่คนก็แซวไงพอแบบโปสเตอร์หรือแบบตัวอย่างออกมาก็คือคนก็แซวว่าเออพี่เป้เป็นป่าดันนะอะไรอย่างเงี้ยป่าดัน
อยากดันครับอยากดันให้ได้ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วยๆกันดันด้วยนะฮะ
เออ
นี่
แปลว่าในส่วนตัวเราก็คาดหวังกับการกลับมา
ผมคาดหวังกับทุกงานอยู่แล้วฮะถ้าผมว่าไม่คาดหวังคือคำโกหกคำโตเลยครับแต่คาดหวังครับไม่ว่าทำอะไรก็คาดหวังก็อยากให้งานสำเร็จครับแล้วก็อยากให้คนจ้างเรามีความสุขครับ
แต่มันกดดันไหมคะพอความคาดหวังมามันก็มา
ไม่กดดัน ไม่กดดันครับยังโชคดีอยู่ที่ยังมีโอกาสหวังเรื่อยๆครับแต่เราก็ตอนที่เราทำเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ให้ ทุกคนก็ร่วมทำเต็มที่อ่ะพอมันหวังแล้วถ้ามันถึงหวังมันก็ดีครับถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอาใหม่
เออ
ฝากติดตามเนาะปีหน้าฟ้าใหม่
ฝากติดตามครับปีหน้าแน่นอนครับเจ็ดประจันบานครับแล้วก็มีอีกมีเพลงมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
โอ้
โอ้เดี๋ยว
ปีหน้ากลับมาหลายบทบาทเลย
อะไรนะ
เพลงกี่ปีแล้วพี่เปียว
ทำมาตั้งแต่อายุ
ค่ะ
20ครับ
ไม่แล้วมันทิ้งช่วงไปนาน
อ๋อเพลง
เอาเพลง
เออนั่นแหละมันทิ้ง
อันนี้พูดถึงเพลงอ่ะไม่ท้อ
ไม่ท้อทำเรื่อยๆเพลง
คือทุกวันนี้ทุกคนยังแบบเพลงไก่เราอยู่เลยไก่ไก่
เออเออเออ
ก็กลับมามีชื่อเสียงก็ดีนะครับ
มาเลเซียด้วยนะ
มาเละมาเละ
แต่ว่าเพลงใหม่ชื่อคาวบอยทองหล่อนะครับฝากไป
อะไร
อ่า
ฟังด้วย
นะ
คุณทำกับคุณทำไทย
เข้าบอยทองหล่อ
ใช่ผม featuring คุณไทม์ไทย
อุ้ย
เฮ้ยเขาเป็นศิลปิน
ทำไทยเขาดังอะเนาะ
เขาเป็นระดับโลกไป
ระดับโลกไปแล้วนะ
เขาเป็นระดับโลกไปแล้วครับแต่ยังโชคดีเขายังเป็นน้องผมอยู่ครับเขาเลยยอมมาร่วมงานครับก็เข้าไปทองหล่อครับ
แล้วนะ เออ
MV ก็ออกแล้วนะครับฝากไปชมด้วยนะครับแล้วก็
เอาออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว
อะไรฮะ
เอาฝาก
ออกแล้วแค่ไม่ดังแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทำไป
เดี๋ยวมันจะดังมันค่อยๆทำงาน
ดังนี่แหละนี่แหละเออ
เดี๋ยว
search ได้ search ได้ไหม
ไก่มันยังรอ12ปีเลย
เออ
อ๋อ
ต้องรอหน่อย
เออ
นี่ผมคุยไปแล้วกล้องเขาอยู่ข้างหน้าผมก็คุยขวาอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ
เออ ไม่ได้หันไปดูก็ได้เอออ่ะฝากแฟนๆ
โอเค
ฝาก
ติดตามทุกอย่างเลยชีวิตเราเนี่ย
ฝากด้วยนะครับก็ภาพยนตร์นะครับละครนะครับเจ็บจันบานนะครับแล้วก็เพลงตอนนี้เข้าไปทองหล่ออยู่ใน ทุกสตรีมมิ่งในมือถือคุณแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน YouTube ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรออกมาเรื่อยๆครับฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะค
ขอบคุณค่ะพี่เป้
ยินดีมากๆเลยนะครับ
ะ
แม่ถ่ายรูปก่อน